ผู้ชายไม่อยากทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจที่คุณมีให้หรอกนะ และอยากปกป้องคุณมากขึ้นคำถามที่ผู้หญิงชอบถามกันจังก็คือ แล้วถ้าฉันอยากให้เขาโทรมาหามากกว่านี้ล่ะ หรือถ้าฉันเกิดเหวี่ยงเขาไม่โทรหาฉันตรงเวลาล่ะ งั้นลองดูเรื่องมีอาชินกับการได้ยินเสียงของจอห์นทุกวัน เขาจะอยู่บนรถหลังเลิกงานตอน5 โมงเย็นและโทรหาเธอตอนที่รถติด เธอรู้สึกว่าเขากำลังโทรมารายงานตัว การโทรหาเธอเหมือนเป็นแค่อีกภารกิจหนึ่งที่เขาต้องทำ ทุกอย่างดูง่ายและเป็นไปได้โดยไม่ต้องใช้ความคิด แต่แทนที่มีอาจะขอให้เขาเปลี่ยนแปลงเธอกลับเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงเสียเอง เธอหยุดรับโทรศัพท์ตอน5 โมงเย็นเอาดื้อๆเลยนะ ถ้าปกติผู้ชายคนหนึ่งโทรหาคุณตอน5 โมงเย็นได้ตลอด แล้วจู่ๆคุณไม่รับ เขาก็จะโทรมาตอน6 โมงเย็น1 ทุ่มและ2 ทุ่ม ก็หรือจนกว่าจะเจอตัวคุณ นี่แหละค่ะที่เป็นวิธีเปลี่ยนการคุยโทรศัพท์แบบเซ็งๆ ให้กลายเป็นเรื่องระทึกใจ ผู้ชายชอบนักละเวลาที่เกิดความอยากรู้อยากเห็น ความสงสัยใคร่รู้ และความตื่นเต้นกับผู้หญิงสักคน โอกาสมาถึงแล้วนะคะ อย่าปฏิเสธช่วงเวลาที่น่าระทึกใจเหล่านั้นไปนะ ถ้าคุณบอกเขาว่าจะไปอยู่ที่ไหนหรือจะโทรหาเขาเมื่อไหร่ คุณต้องรักษาคำพูด แต่ถ้าคิดจะโทรไปงั้นๆ ไม่มีอะไรแค่อยากได้ยินเสียงก็อย่าดีกว่า นี่คือ 9 วิธีการ ถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องพูดจาเหน็บแนมประชดประชันหรือพูดพล่ามให้เปลืองน้ำลาย ข้อที่ 1 ถ้าเขาใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงกว่าที่จะโทรกลับมาหาคุณ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงกว่าจะรับสายเช่นกัน เกลือก็ต้องจิ้มเกลือนะคะ อย่างนี้ความสัมพันธ์ถึงจะได้สมน้ำสมเนื้อ และพอฟัดพอเหวี่ยงกันหน่อย ข้อที่ 2 ถ้าเขาบอกว่าจะโทรมา แต่ก็เลื่อนจาก5โมงเย็นไปเป็น6โมงเย็นหรือไม่ก็1ทุ่ม ซึ่งถ้าผิดเวลาครั้งแรก ยังพอให้อภัย แต่ถ้าเขายังเลื่อนออกไปอีกก่อนวางสายให้บอกเขาอย่างสุภาพว่า ไปทำธุระให้เรียบร้อยแล้วค่อยคุยกันวันอื่น ข้อที่ 3 ถ้าเขาโทรมาช้าไปหลายชั่วโมง จากที่เขาบอกคุณไว้ คุณควรจะปล่อยให้เขาฝากข้อความเอาไว้นะคะ เก๋จะตายไป คุณแค่ไม่รับสายเขาสัก2-3สาย เขาจะรีบถามเลยว่าโกรธผมอยู่หรือ ผมคิดว่าคุณโกรธซะอีกคำตอบที่ถูก ไม่เลยค่ะ ฉันแค่ยุ่งมาก ข้อที่ 3 เมื่อเขาโทรมาตอน3ทุ่มและบอกว่าอยากเจอคุณตอน4ทุ่ม สิ่งที่คุณควรทำก็คือ บอกเขาไปเลยค่ะว่า คืนนี้คุณจะเข้านอนแต่หัวค่ำนั่นทำให้เขารู้จักวางแผน ออกไปไหนด้วยกันให้เร็วขึ้น และบอกให้คุณรู้ล่วงหน้าเร็วขึ้นด้วย ข้อ 5 ถ้าเขาโทรมาหลัง4ทุ่มหรือในเวลาที่คุณหลับไปแล้ว คุณควรจะรอจนถึงเดทครั้งต่อไป และบอกเขาอย่างสุภาพว่า อย่าโทรหาคุณหลัง4ทุ่ม มันแสดงให้เห็นว่าคุณมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องคุยกับเขา และคุณก็ไม่สนด้วยว่าตอนกลางคืนเขาจะไปหัวหกก้นขวิดอยู่ที่ไหน ข้อ 6 ถ้าเขาต้องการเจอคุณสักชั่วโมง2ชั่วโมงหรือแค่จะพอมีเซ็กส์ด้วยกันได้ คุณควรจะบอกเขาว่าคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ภายในระยะเวลาอันจำกัด เอาไว้เป็นคืนอื่นที่พวกคุณมีเวลามากกว่านี้แล้วกัน ข้อ 7 ถ้าเขาไม่โทรมาบอกว่าจะไปต่างจังหวัด คุณควรจะปล่อยให้เขาหาคุณไม่เจอ ตอนที่เขากลับมาแล้ว เป็นไงล่ะ คุณอาจจะไปอยู่บ้านเพื่อน หรือกลับไปอยู่บ้านแม่สักพัก ข้อ 8 ถ้าเขากำลังอารมณ์เสียและคุณก็ไม่มีความสุข สิ่งที่คุณควรทำก็คือ หอมแก้มเขาบอกเขาว่าคุณต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็ตรงกลับบ้านไปซะ ข้อ 9 ถ้าเขาไม่ว่าจะโทรหาหรืออยากจะเจอคุณอาทิตย์ละกี่ครั้งก็ตาม คุณควรจะอย่ารับโทรศัพท์หรือออกไปเจอเขาทุกครั้ง ผู้ชายชอบกฎเกณฑ์และการชี้นำถ้าคุณไม่ชอบอะไรแล้ว ก็บอกออกมาตรงๆ เขาจะเคารพคุณในเรื่องนั้น เขาต้องการจะรู้ว่าสิ่งใดควรทำและไม่ควรทำนั่นเอง ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะรู้สึกเร้าอารมณ์สุดๆ เมื่อได้อยู่กับผู้หญิงที่แสดงให้เห็นว่าเธอมีชีวิตเป็นของตัวเอง ซึ่งและถ้าเขาต้องการอยู่ในโลกของคุณแล้ว เขาจะต้องหลอมรวมตัวเองให้เข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณด้วย ซึ่งวิธีนี้แหละที่ช่วยสร้างความสดใสซาบซ่าให้ชีวิตแต่งงานได้เช่นกัน